สวัสดีครับ พบกับผมดุ๊กในช่องคุณนะคุณชาแนลวันนี้ผมมาแนะนำวิธีการปลูก
กันเด้อ
พลูด่างยักษ์แบบบ้านๆนะครับ คือปลูกในโหลแก้วนะครับ ใส่แช่น้ำเราจะเอาไปตั้งโชว์ในบ้านหรือว่าเอาไว้ในห้องน้ำก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าขั้นตอนวิธีการของเรามีอะไรบ้างนะครับ ในการปลูกพลูด่างยักษ์ในน้ำนะครับ ปลูกในโหลแก้วนะครับมาดูกันครับผม สำหรับอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาในวันนี้นะครับ ก็จะมี1โหลแก้วนะครับเนี่ย แล้วแต่ว่าของใครจะไซส์ประมาณไหนของผมประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็น้ำนะครับ เตรียมไว้น้ำมีหินกรวดนะครับ นะ เครือพลูด่างยักษ์ที่ผม ตัดมาไว้เตรียมไว้ นะครับ แล้วก็ ทรายอะเบตนะครับทรายอะเบตนี้เราจะใส่กันพวก ป้องกัน ยุงลายมาวางไข่ในน้ำนะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย เรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราเอาน้ำที่เตรียมมาครับ เทลงไปเลยในโหลแก้วที่ผมเตรียมไว้นะครับ ผมใส่สักประมาณครึ่งโหลนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็เอาหินกรวดที่ผมเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไป ครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็โรยด้วยทรายอะเบตนะครับ โรยด้วยทรายอะเบต นะครับ พอประมาณ จากนั้นเราก็เอา เครือพลูด่างยักษ์ของเราเนี่ยนะครับนะ เอาลงไปในกระถางนะครับ จัดทรงให้เขาหน่อยนะครับ ให้ทุกรากแช่ในน้ำจะดีมาก ครับ ยัดลงไปเลย ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการปลูกพลูด่างยักษ์นะครับ ในน้ำในโหลแก้วนะครับ เอาไว้ตั้งในที่ทำงานในบ้านนะครับ หรือว่าในห้องน้ำนะครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ